ในยุคโบราณของจีนตอนใต้ ณ เชิงเขาแห่งหนึ่ง มีปราชญ์ผู้หนึ่ง ผู้คนเรียกเขาว่า โจซือ หลี่ตงปิน หนึ่งในโป๊ยเซียนทางลัทธิเต๋า
หลี่ตงปินเป็นหนึ่งในเทพปราชญ์ตามความเชื่อของลัทธิเต๋า เขาไม่ใช่นักรบ ไม่ใช่จักรพรรดิ แต่เป็นผู้แบกความรู้ของฟ้า และส่งต่อสัจธรรมให้แก่ปวงชน สัญลักษณ์แทนตัวหลี่ตงปินนั่นก็คือ กระบี่วิเศษ หรือกระบี่เจ็ดดาว กล่าวกันว่า กระบี่เล่มนี้มิใช่ธรรมดา แต่เป็นกระบี่ที่มีฤทธาอันยิ่งใหญ่ สามารถกำราบพิชิตมารร้ายได้ หลี่ตงปินไม่ได้เกิดมาเป็นเทพ เขาเคยเป็นมนุษย์ธรรมดา เป็นนักปราชญ์ผู้แสวงหาสัจธรรม หลี่ตงปินเกิดในสมัยราชวงศ์ถัง มีชื่อเดิมว่า หลี่หวู่เอียน บ้างก็ว่าเดิมท่านแซ่หลี่ แต่เมื่อตอนสมัยพระนางบูเช็กเทียนขึ้นครองราชย์หลี่ตงปินจึงได้หลบลี้หนีภัยทางการเมือง และได้เปลี่ยนแซ่เป็นแซ่หลี่หวู่ที่มีเสียงคล้ายคลึงกันนั่นเอง ในวัยหนุ่ม เขาออกเดินทางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้า ศึกษาเต๋าจากอาจารย์หลากหลาย และใช้เวลากว่า 30 ปี เพื่อค้นหาว่าธรรมชาติแท้จริงของชีวิตคืออะไร หลี่ตงปินกล่าวไว้ว่า ความรู้ที่แท้มิได้อยู่ในคัมภีร์ แต่อยู่ในการมองเห็นธรรมชาติด้วยใจที่นิ่งสงบ เขาสอนให้ผู้คนรู้จักการฝึกจิต ฝึกความพอประมาณ และเข้าใจเต๋า หรือเส้นทางของฟ้าและธรรมชาติ เมื่ออายุครบ 81 ปี เขาได้เข้าสู่การหลอมร่าง กล่าวกันว่าเขากลายเป็นอมตะ และขึ้นไปอยู่ในแดนสวรรค์ ตั้งแต่นั้นมา หลี่ตงปิ่นจึงกลายเป็นหนึ่งในแปดเซียน เทพที่คนจีนนับถือ และเชื่อว่าสามารถนำความสงบ ปัญญา และความโชคดีมาสู่ผู้ศรัทธา แม้เวลาจะล่วงผ่านมาหลายร้อยปี แต่คำสอนของหลี่ตงปิ่นยังคงอยู่ ในยุคที่โลกหมุนเร็วคำว่านิ่ง และพอกลับกลายเป็นสิ่งที่หายาก แต่บางครั้งเราอาจต้องย้อนกลับไปฟังเสียงปราชญ์คนหนึ่ง ผู้เคยกล่าวไว้ว่า ผู้ชนะคือผู้ที่เข้าใจตนเอง โจซือหลี่ตงปินไม่ได้สอนให้เราเก่งกว่าใคร แต่สอนให้เรารู้จักตัวเองให้ลึกกว่าเดิม บางทีคำสอนนั้นอาจเป็นของขวัญที่โลกยุคนี้ต้องการที่สุด หากคุณชอบเรื่องราวของปราชญ์โบราณ และคำสอนที่ส่ง